อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ เดินทางมาชมศิลาโอท็อปด้วยครับเด้ออยู่บ้านพ้นสูงน้อยนะครับ หรือหรือบ้าน
หน่อยน้ำแซ่บ
น้อยน้ำแซ่บแต่เก่านะครับเด้อว่าเพิ่นมีหยังบริเวณบ้านเป็นจังไดนะครับ ขอเชิญพบกับเอ่อเจ้าของนะครับ เชิญได้เลยครับผมเอ่อ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ค่ะน้องแตงเด้อค่ะ หรือว่าผู้ประกอบการของศิราโอท็อปเนาะนอกจากนั้นก็ยังเป็นวิสาหกิจชุมชนศิราพาแปรรูป
เฮ้ย
ค่ะ
เออเออเออเอาเอาผ้าผ้าพ่อใหญ่หนวดหงอกไปเบิ่งไอ้ต้นไม้ข้างๆบ้านนะเด้อครับ ข้างๆบ้านหรือข้างๆร้านนะครับ อ้าวขอถ่ายมุมสูงนะครับเด้อเนี่ยโอ้ เอาเอายางออกก่อนเลยครับเด้อ อ่ามีต้นหยังแน่เนาะครับนี่
กล้วยด่างอินโด
เออ
ครีบปลาวาฬ
เออ
แล้วก็อันนี้ ก็จะเป็นสาวน้อยป่าแป้ง กวักมหามงคล
เออ
ค่ะ เสน่ห์จันแดง
เออ
เศรษฐีเรือนใน
เออ
มังกรคาบแก้ว
เออ
แล้วก็เอ่อฮกหลง
อืม
ฮองเฮา
อืม
ออมเงินออมทองออมเงินออมทองมีหลายสายพันธุ์นะคะ
อืม ครับครับ
สายพันธุ์นี้นี้นี้ อ่าแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีพวกกระท่อมก้านแดง
เออกระท่อมก้านแดงผู้ข้าวน้ำกระมี่นะครับ
ค่ะผู้ข้าวหรือข้าวตอง
นี่นะครับผู้ข้าว ดอกข้าวตองนะครับ
ฟอกฟอกปอดได้ดีมากตัวนี้
ครับครับ
ผีเสื้อราตรี
อ๋อ
ค่ะเป็นสั้นผีเสื้อราตรี
ครับครับครับอันนี้แม่งกระเบี้ยบ้านเฮานี่แหละครับนี่
ค่ะ
เอาเอาเอา
ให้ปล่อยผีเสื้อมันไปก่อน
อันนี้พันก้านแดงบ่ครับนี่กระท่อม
แมนแมนค่ะ
กระท่อมนี่เพิ่นมาฝากขายหรือว่าไป
เป็นของสมาชิกเพิ่นเอามาสมาชิกเพาะขึ้นมาแล้วก็เอามาฝากว่าง
กล้าเอง อ๋อเป็นเป็นสมาชิกพร้อมบ่ครับ
เอ่อสมาชิกในศูนย์ของ OTOP เนี่ยค่ะ
ครับครับครับ
สมาชิกของวิสาหกิจชุมชนศิราพาแปรรูปเพิ่นเอามาฝากขายเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ก็คือผลิตภัณฑ์ของสมาชิกบ่ว่าสิเป็นวัตถุดิบหรือว่าจะเป็นงานแปรรูปต่างๆสามารถเอามาวางที่ศูนย์ศิราโอท็อปได้เลย
ครับผม
ค่ะ
โอ้ขั้นพ่อใหญ่หนวดอันเฮ็ดไม้ปิ้งไก่มาฝากขายก็สิได้ตัวนี่ครับ
ได้อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะ
เออเบียนพ่อใหญ่หนวดงอก ไม่ปิ้งไก่นะครับเด้อ
แม่นแม่นค่ะ
เอาเอาเอาอันนี้ต้นหยังเนาะครับนี่
จำปีค่ะจำปีดอกหอมมากเลยค่ะ
ครับครับครับ ครับครับ
อ่านี่พญาลิงดำ
โอ้สุดยอดเลยนะครับเด้อ
พญาลิงดำแล้วก็เอ่อไฮไลท์สิมีต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทอง
โอ้ต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนะครับเด้อ
แม่นถ้ากระเป๋ามันหองสิคือแบบว่าเงินเข้านะคะ
อ่า
อ่าจะมีทรัพย์เข้ามา
บ่เป็นสีท่าเฮี้ยนย่อยใส่นะครับเด้อนี่มันขาวๆนี่ครับ
จ้า
พ่อใหญ่หนวดงอกเคยเฮ็ดอันสีอันอันหวดใส่ต้นผู้มันก็เลยเป็นจังซี่อยู่ครับนี่
ผู้ใดอยากได้ก็คือมีแบงค์ค่ะมีจำหน่ายให้ด้วย
เออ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  ครับครับอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเป็นยาเนาะค่ะเนาะเอ่อผู้ผู้ข้าวผู้ข้าวหรือข้าวตอง
ซื้อว่าหยังเนาะครับผู้ข้าว อ๋อผู้ข้าวข้าวตองนะครับเด้อ
แม่นตัวนี้ฟอกปอดได้ดีเด้อค่ะส้รรพคุณฟอกปอดดีมากเลย
โอ สุดยอด เออ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นกวักใบโพ
เออ
เนี่ย
หรือบ้านนั่งกวักบ้านเฮานี่แหละ
แม่นค่ะ
อ่าอ่าเรามาดูสินค้าด้านในกันเลยนะครับข้างๆก็มีต้นบักเฟืองนะครับเด้อบักเฟืองบักมี่ก็มีนะครับเด้อเอาบายบายผมอีกบาทนะครับบายบายอีกบาทเนี่ยโอ้สุดยอดนะครับเพ้นเพชรข้าวเข่าแซ่บนะครับเดี๋ยวเมื่อหนาพ่อใหญ่หนวดสิไปทายอีกครับมีแต่ เอฟ ซี พ่อใหญ่หนวดนะครับเพราะว่าพ่อใหญ่หนวดบ่ไปใส่ครับวนเวียนน้ำมูลนี่แหละครับ
นอกจากนอกจากที่เป็น
อ่ะ
OTOP แล้วยังเป็นวิสาหกิจชุมชนศิราภาแปรรูปเนาะ
ครับ ครับผม
ก็คือสิมีพวกเอ่อผลิตภัณฑ์ของสมาชิกที่เอามาร่วมค่ะ
ไปอยู่ใกล้ๆนะครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ของสมาชิกที่เอามาร่วมว่างไว้จำหน่ายเป็นเราขายทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ก็คือ
ครับครับ ติดต่อได้ทางไหนครับนี่
ติดต่อได้ที่ศิราโอท็อปที่นี่เลย
ครับ
ค่ะเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด แปด
ครับพ่อใหญ่หนวดงอกบ่ขอค่าโฆษณานะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดไทยทำให้ฟรีนะครับเด้อ
นะคะ จ้า
มีอย่างแน่นอนครับนี่
ค่ะก็จะมีพวกแคปซูลสมุนไพรเนาะค่ะเนาะอันนี้โดดเด่นที่สุดก็คือฝ่าทะลายโจรเนาะค่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นซอห่อเอ่อห่อละสามสิบห้า สามห่อร้อย
ครับผม
แล้วก็มีพวกแชมพูมะกรูดเอ่อว่านหางจระเข้มีทั้งหมดห้าตัวอยู่ในนี้เป็นสมุนไพรล้วนๆ
ครับ
ทุกอย่างที่เป็นผลิตภัณฑ์เอ่อของสมาชิกเนี่ยสิบ่ได้รับมาเด้อค่ะสิแปรรูปเองหมายถึงว่าเขาเอาวัตถุดิบอยู่ในสวนของเขาแล้วก็เอามาแปรรูปแล้วก็เอามาวางจำหน่ายอยู่ในศูนย์ศิลาโอท็อปเนี่ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
อ่านอกจากนั้นก็จะมีตัวนางเอกก็จะเป็นขิงผงชงละลายเนาะขิงผงชงละลายเนี่ยแก้เอ่อพวกหวัดพวกเจ็บข้อพวกขี้มูกพวกเอ่อเขาเอ่นว่าอย่างกรดไหลย้อน
โอ้
อืดท้องอืดแดนเฟอร์ซอยย่อยอะค่ะตัวนี้ดีมากเลยเนาะ
ครับผมครับผม
เพราะว่ามันสิเป็น
โอ้พ่อใหญ่หนวดจากซีมอยู่ดอก
เออสิมีให้ซีมอยู่เนาะมีให้ซีมอยู่
จังหน่อยยังซีม <laughs> อ่าอ่าอ่า
นอกจากนั้นก็จะเป็นพวกข้าวหางงอกเนาะข้าวหางงอกนี่ก็จะ
เออ จับขึ้นมาก็ได้ครับ
ข้าวหางงอกของเฮานี่โดดเด่นตรงที่ว่าเปลี่ยนแป้งให้เป็นผักอุดมสารแล้วก็คือว่า
ครับ
จากแป้งที่เป็นข้าวปกติเนี่ยค่ะเอามาเฮ็ดให้มันงอกแล้วก็นอกขึ้นไปกลายเป็นข้าวหางงอกเนาะก็จะมีพวกวิตามิน บี สูงแล้วก็แก้พวกเจ็บแข้งปวดขาเจ็บแอวพวกผู้เฒ่าทั้งหลายแหล่ค่ะเน็บชงเน็บชาอย่างซุ่มเนี่ยค่ะกินแล้วสิเป็นมีวิตามินสูงแล้วก็บ่มีแป้งเนาะค่ะเนาะอ่าอย่างนี้ นอกจากนั้นก็จะเป็นพวกงานฝีมือหรือพวกของสวยงามก็มีเนาะค่ะ
ครับผม
อ่าของสวยงามก็จะมีตุ้มหูมีสร้อยคอมีอะไรต่อมีอะไร
ครับครับ
อ่าแล้วก็งานตัดเย็บของสมาชิกก็คือ
มีเปนะครับเด้อหมองนอนเว้นแนวหมองพ่อใหญ่หนวดมักเป็นหยังเด้อครับเด้อแนวนอนเว้น
อาเป เอออันนี้ จ้าอันนี้คุณพ่อเฮ็ดเป็นงานเอ่องาน handmade เนาะค่ะเนาะบ่ได้ใส่เครื่องก็คือเพิ่นถักจากมือเพิ่นแล้วเพิ่นก็เฮ็ดด้วยฝีมือเนาะอันนั้นเอา
ครับครับ โอเคนะครับ
ประมาณนี้
เออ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 
เดี๋ยวจะพาไปส้มสวนของสมาชิกนำอยู่ค่ะ
เออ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 
เห็นแค่
ครับหลังจากที่พ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ มาชมว่าสินค้ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็บริเวณ landscape มีอะไรบ้างนะครับรู้สึกว่า
เห็นแค่หัว เห็นแค่หัว
เออเป็นที่ที่ น่าติดตามมากๆเลยนะครับใครสนใจสินค้าก็มาติดต่อโดยตรงนะครับพ่อใหญ่หนวดจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับการถ่ายทำนะครับ
เห็นแต่หัว
นะครับแล้วขอเชิญคุณพ่อและคุณน้องมาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะครับ
เอาไอเดียขึ้นด้วยเอาไอเดียขึ้นตั้ง
อ่า
หนูไม่ขึ้นหรอก
เออ
ไม่ขึ้น
อันนี้ก็เป็นคุณน้าเนาะคุณน้า
เออ แล้วพบกันใหม่นะครับอีกหลายๆตอนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายเจอละตัวหน่อยเดี๋ยวหาตัวหน่อย
พ่อใหญ่หนวดหงอก แชนแนล อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ